สำบายดีจ้า พามาสวนจ้า จ้า ยังไม่ได้ตัดหญ้าจ้า หญ้ายาวแล้วจ้า ยังไม่ทันตัดเด้อจ้า อืม สวนทุเรียนจ้า สิเอาลูกแล้วค่ะ อีกสองปีก็เอาลูกแล้วค่ะ ลมแห้งแห้งนะคะเนาะ มื้อนี้อากาศดีหลายจ้า ไรเป็นอีหยังอะนะ บ่สำบายบ่จ้า เฮ้ คือนอนคักแท้ บ่สำบายบ่จ้า อืม บ่ได้ยินบ่ ฟังเอาบ่ อืม บ่มีเสียงเว้าบ่จ้า บ่มีเสียงเห่าเสียงหอนบ่ บ่สำบายเนาะ โอ้ย คือสิบ่สำบายแฮงเนาะ ฟังเด้อ ฟังนี่ โอ้ย ได้ยินแต่เสียงบ่จ้า เว้าบ่ได้บ่ เออ นอนคักเนาะ บ่สำบายเด้อ โอ้ย ไปตาดีตนเนาะ บ่สำบาย บ่มีฮอดเสียงตอบโต้เลย เว้าก็บ่ได้ยินเนาะ เอ้ย เฮ็ดหูทวนลม ฮัลโหล เออ นอนเต็กพี่น้องเอ้ย บ่สำบายนะ บ่สำบายเด้ เป็นหยังเนาะบาดนี้ เสียงก็บ่มีเด้พี่น้องเอ้ย บ่มีเสียงเลย เออ บ่มีเสียง เสียงแหบ เสียงแห้ง หมาค่อยน่ะ ป่วยจะป่วย หมาป่วย หมาบ่สำบายเด้อพี่น้องเด้อนะ บ่สำบายก็มานำเจ้าของ อืม หมาก็มีไอเด้อพี่น้องเอ้ย หมาค่อยน่ะไอ คอกคอก คอกคอก เสียงก็แหบ เศร้าโพ่โพ่แหละ มันเลยนอนน่ะ มันบ่สำบายพี่น้องเอ้ย อืม เมื่อกี้นี่ก็เห็น ไอ้จามในใจนะ คึกคึกคึกอยู่ เออ จักเป็นหยัง บ่สำบาย เสียงแหบ เสียงแหก เนี่ย คันจะเว้าก็ได้แต่แบบนั้นแหละ กระดิกหางแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เออ เมื่อย บ่สำบาย ป่วยหลาย เนาะ แก่หลายแล้ว เฒ่าหลายแล้ว หนังยานแล้ว บ่ให้ บ่ให้บ่สำบายเฮ็ดได้ใดเนาะ บ่ติได้เนาะ ป่วยเฒ่าละ อากาศเพิ่นเปลี่ยนไป คนก็ยังเป็นไอเป็นหวัดเนาะ หมาก็เป็นหวัดเป็นไอคือกัน หมาก็ได้ อืม หมาก็ไอได้พี่น้องเอ้ย อย่าว่าได้ว่าหมาบ่ไอ ไอคือกันจ้ะ บ่สำบายเนาะ นอนซะ นอนซะเด้อ ซะบ่กวนละ อืม เดี๋ยวจะซื้อยาแก้ไอมาให้กินเด้อ เวลาเว้ากับนอนฟังอ้าวบ่ได้เว้าแหละพี่น้องเอ้ย เสียงเพิ่นบ่มีบ่ได้แบบ สะออดสะเออคือแต่ก่อนดอกคือแบบ โอ้ยอ้อนออดเวลาเฮาเว้าจังซี่น่ะแล่นมาหาแล้วก็อ้อนก็ออดอิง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 เลยนี่บ่มีเสียงพี่น้องเอ้ยบ่สำบายเป็นหวัด เมื่อคืนก็ฝนตกเนาะตากฝนเพิ่นมักนอนอยู่ข้างนอกเลยเพิ่นเลยตากฝน บ่สำบายมาก็มีฮอดไอค่อยเว้าเพิ่นก็งงคือกัน เนาะเจอกันใหม่เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อว่าสิดีมื้อใดเนาะโอเคจ้ะพี่น้องเจอกันใหม่จ้า